คุณกำลังรับชมรับฟังคืนเผาผี Ghost Night สนับสนุนเรื่องหลอนๆโดย เฟิร์มครับบำรุงเส้นผมหนวดเครา add ไลน์เฟิร์มนะครับ สวัสดีครับพี่ริน
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่รินเล้าอรุณถูกไหมครับ
ครับผมถูกแล้วครับ
นะครับเรื่องนี้เป็นประสบการณ์ที่พี่รินไปเจอมาถูกไหมครับ
ครับประสบการณ์ตรงครับ
เมื่อสักประมาณ30ปีแล้วเกิดขึ้นที่กรุงเทพ
ใช่ครับ
ตั้งชื่อเรื่องว่าใครดึงขา
ครับใช่ครับ
มันเป็นยังไงเลยพี่รินเล่าให้ฟังหน่อย
เอ่อเอาเดี๋ยวก่อนอื่นก็ขอสวัสดีคุณนัททีมงานแล้วก็ผู้รับผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ
ครับ ครับ
เออ เรื่องนี้ก็ต้องย้อนไปตั้งแต่สมัยผมเรียนป .5 ป .6
โอ้ครับ
อ่าตอนนั้นอยู่ซอยพนิชทน
อยู่ฝั่งธน
ซอยพนิชทน ครับอยู่ซอยพนิชจรัญสนิทวงศ์
ครับ
ครับแล้วก็ ถ้าเสาร์อาทิตย์นี่ถ้าไม่ได้ไปนอนบ้านเพื่อนหรือว่าไม่ได้ไปไหนเนี่ย ก็จะไปเล่นน้ำคลองกัน
อ่า
ไปเล่นน้ำคลองก็ เล่นกับพี่ๆน้องๆนี่แหละกับเพื่อนในซอย
ครับ
ก็เล่นกันประจำนั่นแหละตั้งแต่สมัยไหนละแล้วก็
อืม
ทีนี้ก็ไปเล่นกันเหมือนเดิม ตอนนี้ท่าน้ำมันมีสองท่ามันมีท่าน้ำบ้านคน ผมสมัยนั้นผมก็เรียกว่าท่าน้ำคนรวย
อ่า
แต่ไม่ค่อยไปอยากไปเล่นเขาหรอกเพราะว่าคนมีตังค์นะ
อืม
เราคนธรรมดาเงี้ยเราไปเล่นอีกท่าหนึ่งแต่ก็ไม่ไกลกันหรอกครับแต่ก็ไม่ไกลกัน
ครับ
ประมาณ100เมตร50 เมตรนี่แหละประมาณนี้
อ๋ออ๋อ
แล้วตรงนั้นก็มันเป็นป่าเป็นดงสมัยนั้นโอ้โหป่าพงไพรเยอะเป็นป่า
ครับ ครับ
แล้วก็ไปเก็บพวกตำลึงพวกผักบุ้งกันอะไรเงี้ยตามภาษาบ้านนอก
อ๋ออ๋อ
ในคลองเนี้ยคือคลองมอน
ครับ
ไปเล่นกันประจำเลยแล้วเล่นมาโอ้โหมาหลายปีเลยล่ะเล่นกันแบบชินเลยล่ะ
อืม
วันนี้เราก็เล่นแล้วก็เล่นกันปกติวันนั้นก็นัดเล่นกันปกตินะครับ ตูมตามก็สมัยเด็กมันก็ไม่มีอะไรมากมายก็ การละเล่นก็เต็มที่ก็ เล่นไล่จับ
อ๋อ
เอาดินฟางหัวกันมั่งไอ้เคไล่จับอะไรก็ว่าไป
อืม อ๋อ
แต่วันนั้นก็เล่นไล่จับกัน
ครับ
เล่นไล่จับกับพี่ๆน้องๆกับพวกเพื่อนๆก็โอนให้ออก โอนให้ออกเสร็จปุ๊บก็ ญาติลูกพี่ลูกน้องผมเป็น
อ๋อ
ลูกพี่ลูกน้องผมเป็นเสร็จปุ๊บผมก็ ก็แยกย้ายกันหนีละ
ครับ
ผมก็ไปฝั่งหนึ่งพวกนั้นก็ไปฝั่งหนึ่งผมก็จะไปอีกฝั่งหนึ่ง
อืม อืม
ตอนนี้เรา ฝั่งน้ำมันก็มีช่วงน้ำลึกกับน้ำตื้น
ครับ
แต่เราก็รู้แล้วแหละว่าน้ำลึกหรือน้ำตื้นแล้วเพราะว่าเราเล่นกันประจำอ่ะ
อ๋อ
แล้วใจไม่เคยกลัวเลยพอเล่นกันมาโอ้โห
ตั้งแต่เด็กอะ
ตั้งแต่สมัย มันติดกับคลองเลยอ่ะ
อ๋อ ครับ
ว่างั้นจะว่ากันกระโดดน้ำว่ากระโดดน้ำผมไม่ไกลกันเลย
ครับ
จากคลองจากที่บ้านผมอยู่อ่ะ
อ๋อ
แต่ปุ๊บเราก็เล่นปุ๊บตอนนี้มันก็ ถัดจากท่าคนรวยมันก็ท่าที่ผมเล่นปุ๊บเนี่ยมันก็มีบ้านคนเหมือนกันเขาก็ทำเขื่อน
อืมอืม
เป็นมุมฉาก เป็นมุมฉากใช่ไหมเป็นมุมฉากเสร็จปุ๊บ
ครับ
ตรงช่วงมุมนั่นแหละมันเป็นที่แอบได้เป็นที่แอบได้ผมก็กะจะไปแอบตรงนั้นแหละ
อ้อ อ้อ
เราก็ว่ายน้ำแบบไม่ได้ว่ายน้ำแบบว่าทั่วไปนะว่ายน้ำแบบกวัก เหมือนท่าหมาเอามือตะกุยตะกุยในน้ำเพื่อ
อา อาๆ
ไม่ให้ลูกพี่ลูกน้องเห็นว่าผมแอบมาตรงนี้เดี๋ยวมันมาไล่แปะเอาอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมๆๆ
ผมก็ไปอย่างนั้นเรื่อยๆแต่ปุ๊บผมก็มองอ้าว ก็ยังไล่จับพวกคนนู้นอยู่
ครับ
ผมก็กะจะมุดน้ำไปตรงไอ้ตรงที่มุมฉากนั่นแหละ
อ้อ
เพราะว่าเรากะรู้ไงแต่ตรงนั้นมันเป็นเขตน้ำลึกละ
ครับ
พอเราก็รู้ว่าเป็นเขตน้ำลึกเพราะเล่นกันประจำไม่ใช่ปัญหาเรื่องนั้น
อืม
ไอ้ปุ๊บผมก็เลยดำน้ำเลยดำน้ำเพื่อจะไปโผล่ทางนั้น
อ้อ
อย่างเงี้ยเล่นดำน้ำปุ๊บแล้วโผล่ขึ้นมาแล้วก็แต่ยังไม่ถึง ได้ประมาณครึ่งหนึ่งละผมก็มองไปหาทางที่ลูกพี่ลูกน้องผมเล่นอยู่อะเขากำลังไล่จับกันฝั่งนู้น
ครับ อืม
อันนั้นทางนู้นกันอยู่ใช่ไหม ผมก็เลยดำอีกทีนึงจับดำอีกทีแล้วไปโผล่ทางนู้นแน่อะไรเงี้ยแอบ
อ้อ อ้ออ้อ
ช่วงที่ดำปุ๊บเนี่ย ดำก็ไม่มีปัญหาหรอก มันมีปัญหาช่วงโผล่
ครับ
ดำปุ๊บแล้วก็จะโผล่ใช่ไหม โผล่ปุ๊บ ความรู้สึกพูดตรงๆเลยนะพูดด้วยความแบบตัดจริงกันเลยล่ะ
อ้อ
ช่วงที่กำลังพุ่งโผล่ปุ๊บมันมีมือมาจับขาเลย
มือมาจับขาคือขาเราอยู่ในน้ำถูกไหมครับ
ใช่ใช่ใช่คือ
อ้อๆๆ
ผมดันลงไปหัวลงไปแต่นี่ผมก็จะพุ่งตัวขึ้นขาก็อยู่ข้างล่างใช่ไหม
ครับ อืม อืม
ช่วงที่กำลังพุ่งขึ้นนี่แหละ ปุ๊บจับเต็มข้อเลยนะจับแบบอย่างแน่นเลยปุ๊บรู้เลย
เหรอ แล้วความรู้สึกพี่คือเป็นนิ้วมือเลยเหรอครับ
รู้เลยว่า ครับ
อุ๊ย
เต็มที่เลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าผมเล่นน้ำเนี่ย
เออ ครับ
ผมจะรู้เลยว่า โดนอะไรโดนตัวแบบรู้หรือว่าทุกคนเนี่ยเวลาเล่นน้ำสังเกตเอาสมมติสาหร่ายโดนตัว
อา
เชือกโดนตัวหรืออะไรที่โดนตัวเราเราจะรู้เลยว่าสิ่งนั้นมันคืออะไร
ครับ
และอีกอย่างผมเล่นน้ำกันมานานในเวลาผมโดนแกล้งแบบโดนเพื่อนมุด จับขาดึงลากไป
อื ม
หัวทิ่ม หล้มขมำอะไรเงี้ยในน้ำเนี่ยนะผมรู้
อา อา
ใช่ไหมเราเป็นเด็กบ้านนอกเรื่องการเล่นพวกเนี้ยรู้หมดแหละว่าอะไรคืออะไร
ครับ ครับ
เพราะโดนแกล้งบ่อย เสร็จปุ๊บก็นั่นแหละ จับปุ๊บ แต่มันอยู่นิ่งๆนะ
อ้อ
มันไม่ได้ลากนะไม่ได้ลากไปทางเขตน้ำลึก
ครับ
ถ้าเขตน้ำลึกอีกทีก็คือจะไปกลางคลองแล้วจะไป
อืม
ริมปุ๊บ ตอนนี้ด้วยความตกใจใช่ไหม
ครับ
เราก็ตะเกียกตะกายที่จะพุ่งขึ้น เหนือน้ำให้ได้
เออ
ช่วงที่เราจะขึ้นเหนือน้ำปุ๊บเนี่ยมันกระตุก มันกระตุกกระตุกกระตุกนะ
กระตุก โอ้ๆๆๆ
มันกระตุกนะไม่ใช่ว่าจับอยู่เฉยๆนะเวลาเราจะพุ่งตะเกียกตะกายขึ้นผิวน้ำเนี่ยแหละมันจะกระตุกกระตุกกระตุกเงี้ย
เออ ครับ อืม
กระตุกสองสามทีเนี่ยกระตุกกระตุกกระตุกอย่างเงี้ย ไอ้เราก็ตะเลือกตะลานจะขึ้นมันก็กระตุกอยู่อย่างนั้นแหละ
อ้อ
โอ้โห ตอนนี้คือว่าเฮือกสุดท้ายอ่ะกินน้ำโอ้โหบุกบุกบักบักแล้วตาเหลือกตาลานอยู่นั้นก็เลยเอาตีนอีกข้างหนึ่งอ่ะ ถีบ
อ้อ
คือเพื่อเอาตัวรอดอ่ะถีบอ่ะ
อาอ้อ
เฮือกสุดท้ายแล้วถีบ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 อย่างเดียวเลยถีบสักพักหลุด
ไม่แล้วถีบโดนอะไรไหมพี่
ไม่โดนนะก็โดนแบบก็ถีบแบบถีบแบบอยู่อย่างนั้นอ่ะ
อ๋ออ้อๆๆ
แบบว่าอีขาโดนใช่ไหมแต่อีขาเราอะยังว่างใช่ไหมแล้วก็ถีบขาให้มันหลุดอ่ะ
อา อ้อ
ถีบสักเดียวเดียว รู้เลยว่าปล่อยก็คือมัน เหมือนมันจับขาเราแน่นใช่ไหม
ครับ
จับขาเราแน่นปุ๊บเวลาปล่อยปุ๊บมันก็จะรู้เลยว่าปล่อยปุ๊บ
อืม
แล้วก็ ทะลึ่งขึ้นเหนือน้ำเลย
ครับ
ทะลึ่งขึ้นเหนือน้ำหายใจเฮือกตาเหลือกตาลานเลยล่ะ
อ้อ
น้ำสองสามอึกเลย
อ้อ
แต่ว่าถ้าไม่ปล่อยสงสัยแย่แน่เพราะมันเฮือกสุดท้ายจริงๆถ้ากินน้ำเข้าไปแล้วอ่ะ
ครับ
นะตอนนี้ผมก็เลย มองไปหาทางญาติพี่น้องว่าอยู่ตรงไหนเพราะว่าช่วงที่เรามุดเราก็ไม่รู้มุดหันหน้าไปทางไหนแล้วไง
อืม
พอตกอ๋อ อยู่ฝั่งนู้นผมก็รีบว่ายน้ำเลย ไปหากลุ่ม ญาติพี่น้องผมน่ะที่กำลังเล่นอยู่อ่ะมันก็ไม่รู้เรื่องหรอกมันก็เล่นอะไร
ทุกคนก็อยู่กันครบเลยถูกไหมครับ
กันนั้น ครับอยู่กันครบหมดแล้วก็เล่น้แอบอะไรดงผักบุ้งมั่งอะไรตรงนั้นมันมีผักบุ้งผักตบอะไรเงี้ย
โอ ครับ ครับ
อะไรเงี้ย ผมก็ว่ายน้ำไปหามันเลยไปหาไอ้ลูกพี่ลูกน้องที่ผมกำลังเป็นที่มันเป็นอ่ะ แต่นี่มันเห็นผมมันปุ๊บมันจะมาแตะตัวผม
อ้อ
แตะมึงเป็น
อ้าว
หรือว่าพี่น้องเขาจะพูดกันไงแต่มันไม่รู้หรอกว่าเราจะจมน้ำตายแล้วอะไรเงี้ยใช่
อา ไปเจออะไรมาครับครับ
แต่นี่ผมก็ร้องไห้ผมบอกว่า มีคนจับขากูมีคนดึงขากูอะไรเงี้ย
อ้อๆ
นี่มันก็ไม่เชื่อมันหาว่าเราแหม มึงกูแปะมึงเป็นแล้วมึงจะหาเรื่องไม่เป็นไล่จับพวกกูอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
บอกมีคนดึงขากูมีคนดึงขากูผมก็ร้องไห้งอแงเลยนะ
อ้อ
ร้องแบบโอ้เลยก็เลยทีนี้พี่ๆน้องๆที่มันแอบอยู่อะมันเห็น
อ้อ
มันก็เลยออกมาเป็นอะไรเป็นอะไร
อ้อ
บอกเนี่ยมีคนดึงขากูเนี่ยมีคนดึงขากูผมก็พูดได้ประมาณนั้นแหละเพราะมันตกใจอ่ะ
ครับ ครับ
แต่นี้ ไอ้กลุ่มการละเล่นอะไรสักทุกอย่างเนี่ย
อ้อ
ในน้ำน่ะ
อ้อ
ถ้าเกิดว่า ไม่บอกไอ้เข้กับผีเนี่ยสองอย่างเนี้ยคือกลัวกันที่สุด เขาบอกมีคนดึงขากูปุ๊บเขาก็ตีว่าเป็นผีแล้วก็ลือขึ้นกันเลยล่ะ
ครับ อืม อ้อไม่มีใครเล่นแล้วไม่เอาแล้ว
ไม่มีใครเล่นแล้ว
อืม
อย่าว่าแต่ผีเลยบอกไอ้เข้หลอกๆเนี่ยก็วิ่งขึ้นกันแล้ว
ครับ
เพราะมันกลัว
ครับ
เสร็จปุ๊บผมก็ร้องผมก็ขึ้นบกกันเลยพวกพี่ๆน้องขึ้นบกกันหมดเลยนะคือเลิกเล่นกันเลย
อ้อ
ไอ้ปักบุ้งที่เคยเก็บไอ้ตำลึงที่เก็บไม่เอาแล้วผมวิ่งกลับบ้านเลย
<chuckles> ครับ ครับ
ไอ้พวกพี่ๆน้องก็วิ่งตามกันมา
อ้อ
แล้ว แล้วผมก็ไปบอกแม่ แม่เนี่ยไปเล่นน้ำเนี่ยแล้วคนมันดึงขามากระตุกกระตุกผมเนี่ย
อืม
อะไรอะไรเงี้ย
อืม
แม่ก็ด่าแม่ก็ว่ามึงนี่มันเล่นอย่างเงี้ยตอนเนี่ยเบียงมึงรู้เปล่าว่าผีดึงขามึงเนี่ยดีนะ ที่มึงไม่ถึงฆาต
โอ้ก็นั่นน่ะสิพี่
แม่ก็ด่าเงี้ยรู้ไหมอะไรอะไรเงี้ยบอกดีนะ
อ้อ อ้อ
แต่มึงแค่ดวงตกแต่ดวงอะมึงยังไม่ถึงฆาตมึงก็ตายไปแล้วอะไรอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
บอกทีหลังอย่าไปเล่นเลยนะอะไรงั้นอย่างงี้
ครับ
ก็เสร็จปุ๊บเราก็ดูรอยนะรอยที่จับอ่ะ
มีไหม
ดูหมดทุกคนเลยนะที่ไปด้วยกันแม่ก็ดูพวกเพื่อนๆเรียนแล้วก็ดูไม่มีครับ
ไม่มีรอยเลยแต่ว่า
ไม่มีรอย
พี่รินบอกว่ามือนั้นน่ะบีบซะแน่นเลยถูกไหมฮะ
ครับบีบแน่นครับบีบแบบโอ้
แต่ไม่มีรอยโอ้
แต่ไม่มีรอยแต่มีรอยที่ผมมาเอาตีนถีบ เพื่อให้มันหลุดอ่ะ
อา
แดงเขือกทั้งนักแข้งนักแข้งนี่แดงเขือกเลย
อ๋อโอเค นั่นแสดงว่าคือขออนุญาตนะถีบเต็มแรงอะไม่นั้นน่ะอีกข้างหนึ่งอะไม่แดงแน่นอนถูกไหมครับ
ใช่ถีบเต็มที่เลยแบบโอ้ถีบได้ถีบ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 อย่างเดียวเลยล่ะ
โอ้ ครับ
แดงเขือกเต็มหน้าแข้งเลยล่ะแดง
เออ
ไปเลยอ่ะ
ครับ แล้วพี่รินคิดว่าสิ่งที่มาจับขาเราเนี่ยคือ
นั่นแหละ ถ้าพูดตรงๆเนี่ยก็เอาแบบถ้าในฟาร์มคนเชื่อนะก็คือพวกผีพายนั่นแหละเพราะผีในน้ำเนี่ย
อา พายน้ำ
มันจะเป็นพายน้ำอย่างเดียวเลยมันจะไม่มีอย่างอื่น
โอ้
เพื่อนจะแกล้งมันก็เป็นไปไม่ได้เพราะเพื่อนแกล้งปุ๊บเนี่ย
เพื่อนก็อยู่ครบ อีกฝั่งหนึ่ง
ใช่มันก็ต้อง เพราะว่าก็ต้องโผล่น้ำมาด้วยกันใครจะดำน้ำอึดใช่ไหมล่ะ
ครับ
ขนาดผมยังอึกอักอึกอักเลยแล้วมันอยู่ใต้ผมอ่ะ
โอ
มันก็ต้องพุ่งขึ้นมาด้วยกัน
้ อ้อๆๆ
ใช่ไหมล่ะ แล้วเพื่อนพี่น้องก็อยู่ครบหมด
แต่ว่าพี่มั่นใจ100%เลยว่าไอ้สิ่งที่มาจับขาพี่เนี่ยคือเป็นมือแน่นอนไม่ใช่เป็นเชือกเป็นอะไรไม่ใช่แน่นอน
โอ้ โอ้โห 100%ครับ
เป็นมือ
เป็นเชือกเป็นเชือกนะมันก็แค่เส้นเล็กเท่ากับนิ้วเดียว
อา
อันนี้ปับเขาให้เลยเต็มข้อเลย
หมับเลยใช่ไหมพี่
หมับเลยล่ะแบบ
โอ๊ย
พวงที่จะขึ้น มุดปุ๊บจะขึ้นเหนือน้ำปุ๊บมันปับเลยนะจับแล้วก็กระตุก
เดี๋ยวนะนั่นแสดงว่ามีการยื้อยุดกันอยู่สักพักหนึ่งคือพี่ตามที่พี่รินบอกก็คือเหมือนพี่จะจมน้ำแหล่ไม่จมน้ำแหล่แล้วอะ
ใช่ใช่ใช่
ถูกไหม
กระเสือกกระสน
คือพอเวลาที่หัวเราจะพ้นน้ำเนี่ยเขาก็กระตุกดึงลงไปอีกอย่างงี้เหรอพี่
ใช่ กระตุกลงกระตุกลงไปกระตุกกระตุกลงไปอย่างเงี้ย
เหรอ อุ๊ยขนลุก
แต่ไม่ได้ลากนะแต่ไม่ได้ลากเข้าไปนะคือว่า
อ้ อๆๆ
ถ้าลากนี่เราจะมีความรู้สึกว่าดูว่าโดนลากไป
ครับ
แต่มันจับอยู่เฉยๆอย่างเงี้ยแหละแต่เวลาเรากระเสือกกระสนจะขึ้นปุ๊บเนี่ย จะเหนือน้ำเนี่ยมันจะกระตุกลง
กระตุก โอ้ๆๆ
คือว่าไม่ให้เราพ้นเหนือน้ำว่างั้นเถอะ
ครับผมว่าก็อย่างที่แม่ของพี่รินบอกพี่รินบอกอะครับว่า พี่รินตอนนั้นดวงอาจจะตกก็ได้แล้วก็ประจวบเหมาะกับที่ลงไปเขาจะเอาชีวิตแหละพูดง่ายๆเหมือนเขาจะเอาชีวิตแต่ว่าดวงเรายังไม่ถึงคาด
ใช่ ใช่ใช่
โชคดี
ครับ
ไม่งั้นนะโอ้โหไม่อยากจะคิดภาพ
ใช่
ถูกไหมพี่
โอ้โหน่ากลัว
โอ
โอ้นะนะนะมันเล่าเหมือนง่ายนะถ้านาทีนั้นนะจึงรู้ความรู้สึกเลยนะว่าโอ้โหคำว่า
้ ครับ
เฉียดตายหรือว่ากำลังจะตายเนี่ยมันอย่างนี้นี่เองแหละโอ้โห
ก็ ผมว่าระหว่างความเป็นกับความตายเลยนะคือถ้าเฮือกนั้นเนี่ยที่พี่แบบผมเข้าใจในน้ำคงจะชุลมุนขาหนึ่งก็โดนจับขาหนึ่งก็ถีบถีบหวังว่าจะให้ไปโดนในตัวที่มาจับอ่ะ แล้ว
ใช่
อยู่ๆเขาก็ปล่อยพอปล่อยเสร็จปุ๊บมันเฮือกขึ้นมาแบบ
โอ้โหสวรรค์เลย
พี่แล้วถ้าสมมุติอะถ้าสมมุติว่าพี่เฮือกไปแล้วเขามาจับอีกอะทำไงอะ
ก็ต้องยอมกันละเพราะมันเฮือกแล้วเพราะว่ากินน้ำเข้าไปสองสามอึกแล้วอ่ะ
โอ้ โอ้โอ้โอ้อ้าวนะถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ จำจนวันตายผมใช้คำนี้แล้วกัน
โอ้โหครับใช่ใช่
ไม่ลืมแน่นอนถูกไหมพี่ริน
โอ้โหสุดยอดเลย
ครับผมได้เลยครับพี่เรื่องราวทั้งหมดประมาณนี้เนาะ
ก็ประมาณนี้แหละครับสั้น
เอ้ยดีพี่สนุกดีสนุกดีครับแล้วก็เห็นภาพนึกภาพออกเลยนะฮะ
ๆครับ
คือ ผมกลัวนะกลัวที่สุดในการเล่นน้ำคือ กลัวผีพายนี่แหละเคยไปเที่ยวเมืองกาญ
ใช่
แล้วก็นั่งเรือนั่งแพอะไรเงี้ยตอนกลางคืนมันมืดไงแล้วเราก็ชอบไปนั่งดูน้ำนั่งดูได้แป๊บเดียวพี่ความรู้สึกคืออะไรรู้ป่ะผมว่าหลายๆคนก็เป็นเหมือนผมนะความรู้สึกคือ
อืม
พอนั่งมองน้ำนานๆน่ะแล้วเราก็จินตนาการภาพว่าเฮ้ย
อืม
กลัวว่าจะเป็นแบบ เราเคยฟังเรื่องผีเยอะไงค่อยๆมีเส้นผมลอยขึ้นมาค่อยๆมีหน้าขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าไปนอนแล้วแบบมีเป็นแบบเป็นร่างเป็นผู้หญิงแบบเปลือยๆผมยาวๆเดินตัวเปียกๆขึ้นมาบนอะไรเงี้ยเรา
ใช่ อ่า ครับ อ่า
กลัวนะเพราะนั้นก็เลยแบบ
ครับ
เข้าใจอารมณ์ความรู้สึกของพี่รินเลยครับนะครับพี่รินวันนี้ขอบคุณมากนะ
ครับ ครับ ครับผมครับผมครับผมครับ
วันหลังแวะเวียนมาเล่าใหม่นะพี่นะ
ได้ครับได้ครับอย่างเพราะในชีวิตเนี่ยจะโดนประมาณ3 ถึง 4 ครั้งเนี่ย
อ้าว
จำได้ติดตาติดตัวเลย
ได้ถ้า
เพราะว่า
ยังไงพี่เชิญครับ
เพราะว่า พอโดนปุ๊บเนี่ยคือว่า ผมจะเล่าด้วยประสบการณ์ของตัวเอง
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย กันเพื่อนเพื่อนฝากมาผมยังไม่กล้าเล่าเลยกลัวจะเล่าไม่ดีอะไรเงี้ย
ไม่เป็นไร
ถ้าเล่า ถ้าเล่าด้วยโดนประสบการณ์ด้วยตัวเองเนี่ยมันจะดีกว่าเพราะว่าเราโดนด้วยตัวเองเราสามารถเล่าได้ตามสบาย
จำได้ไงจำได้
ใช่
นะหรือว่าฟังใครเล่ามาอยากจะมาเล่าเรียนเชิญได้เลยครับพี่ไม่ต้องซีเรียสเลยเนี่ยพี่รินวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ครับ ครับ ครับยินดีครับยินดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับครับผมสวัสดีครับ
ฟังผีแบบสดๆได้ที่ช่องคืนเผาผี Ghost Night ทุกวันพฤหัสและศุกร์ตั้งแต่ 3 ทุ่มเป็นต้นไป